บิ๊กลอง เอาลองล้วงลงไปจับดูเอาล้วงลงไป
สลับ
เอาเอาล้วงลงไปปึ๊บ แมว ไหนได้อะไร ไม่มีเลข เอาไหม
ทำอะไรเราก็ทำ
<laughs> เอา
มองสิบีห้ามมอง
ปึ้งเอาหยิบขึ้นมาเลยเขาเรียกเสี่ยงทายลูกเอาไหม
บีห้ามมองห้ามมองหยิบมา
หยิบขึ้นมา ปึ๊บหยิบขึ้นมา ลูกไหนก็ได้เอาไหนแป้ว
อ่ะพี่หยิบ
อะไรอ่ะ
ศูนย์
ศูนย์อ้าวศูนย์แล้วนะศูนย์แล้วเอาศูนย์แล้วตามด้วยหนึ่งอ้าวขออีกลูกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้ว ศูนย์หนึ่งอะไร เอาเอาหกตัวเลยไหมไม่เอาหกตัวเลยไหม ศูนย์หนึ่ง ไม่มีเอาบิ๊กบิ๊กเอาขอขอบิ๊กมั่งขอบิ๊กมั่ง อะไร
หนึ่ง
อ้าวศูนย์หนึ่งหนึ่ง เอาหกตัวเลยไหมไม่เอานะเอาแค่นี้เอาไป สามสี่แปดห้าสี่เก้าเก้าสี่แปด เจ็ดห้าสองสามสองสองห้าหกสองดูให้ไวนะครับ มากมาย แอบดูถาดนี้ โอ้โหเยอะเห็นไหมครับ ห้าสองห้าห้าสองหก เก้าห้าสี่แปดแปดศูนย์ หกหนึ่งสาม มาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าเยอะมากเมื่อกี้ผมก็ดูไปไปสองถาดแล้วมาดูถาดนี้อีก เนี่ยครับ ตาไวๆนะครับ ตาไวๆตาไวๆ อ่า โอ้โหตัวนี้ชัดเจนมาก นี่แม่มาดูตัวนี้ชัดเจนมาก ชัดกว่าใครๆเลย อ่านี่นะครับน้องบีน้องบิ๊กก็มาถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ นี่นะครับอ่าตอนนี้แม่น้องบีก็กำลังไหว้อยู่นะครับ อืม อ้าวสาธุคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาโยมมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขังอะหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมะหาราชิกายักขะ อ๋อโทษทีครับยักษะ พันตาพัทภูริโตเวสสะภุภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุ สาธุสาธุ โอ้โหเก่งมาก สวัสดีครับ วันนี้น้องบีน้องบิ๊กพามา ที่วัดจุฬามณีนะครับ มาทำบุญไหว้พระนะครับไปน้องบีอันนี้จะเข้าไปในโบสถ์นะครับ เข้าไปกราบไหว้พระในพระอุโบสถนะครับ ครับ
ให้ผมทำตลกตลกไหม
อันนี้ก็จะเป็น
ว่าอยากใส่เหรียญลง
โอ่งน้ำมนต์นะครับ ตักน้ำมนต์แล้วกรุณาเก็บให้เรียบร้อย อ๋อ มามามา อ่ะพรมพรม
ตากทำไมอ่ะ
พรมน้ำมนต์ลูกพรมน้ำมนต์ อ่ะนิดเดียวก็พอ แม่แม่เอามือมา เอาเอาเอา นี่ก็ได้อาบีอ่ะ แล้วก็เอาลูบหัวนะลูก ลูบหัวนะ เนี่ยพอเทให้นิดเดียวอ่ะ ลูบหัวอึ๊บ อ่ะลูบหัวลูก ลูบหัว ลูบหัว อ่า สาธุ อ่าน้องบิ๊กครับ น้องบิ๊กอ่ะ อ่าปึ๊บปึ๊บอ่าลูบหัวลูกลูบหัวลูบหัว สาธุ อ่า น้ำมนต์น้ำมนต์
แต่มันไม่ค่อยออกบนหัวเท่าไหร่
อ่าลูบหัว สาธุอ่านี่ครับลูบหัว สาธุครับอืมขอให้ น้องบีน้องบิ๊กอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
คะ
นะ
จริงๆเขาหยอด
ไป
ต่อไปตาพ่อ
ไป ใช่คนเข้ามาเยอะอ่ะเราออกไปก่อน คนเข้ามาเยอะ เอามามาผมโอ้สาธุอ่าครับ อืมนะครับ นี่บรรยากาศภายในพระอุโบสถนะครับ ทำบุญนะครับ อันนี้เป็นทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียน ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับอ่า ทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์นะครับ นี่ก็จะมีให้หยอดตู้ทำบุญนะครับ อันนี้ซื้อที่ดิน อ่าทำบุญซื้อที่ดิน ไป ไปกันครับ สำหรับวันนี้ที่วัดจุฬามณีนะครับ น้องบีน้องบิ๊กก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย